จากตู้คนละสูตรแล้วดอกคนละแบบมันใส่ได้ไหมครับ
หมายถึงใส่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ได้ แต่ ลำโพงมันจะขาดก่อนเนี่ย
อ๋อ
คือลำโพงมันมีหลายแบบทั้งวัตต์น้อยวัตต์มากทั้งโอห์มสูงโอห์มต่ำถามว่ามันรวมกันได้ไหมรวมกันได้แต่มันก็มีผลเสียของมันเหมือนกัน
ครับ
หลายอย่างเช่นเอาลำโพง2รุ่นนี้เห็นไหมเนี่ย2รุ่นนี้รุ่นนี้12 นิ้ว Soundtrack อันนี้ก็ Soundtrack เห็นไหมอันนี้ก็ Soundtrack เหมือนกันนี่ Soundtrack เหมือนกันเห็นไหมต่างกันอันนี้600
ครับ
วัตต์600 วัตต์ อันนี้400 วัตต์นี่400 วัตต์เห็นไหม400 วัตต์ห่างกัน100
ครับ
กว่าวัตต์วัตต์มีผลยังไง คือหนึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยเราเปิดเวลาเราเอาปล่อยวัตต์ power มาประมาณ400 วัตต์ดอกนี้ก็ ดัง
ครับ
เอาง่ายดังแรงกว่า600 วัตต์อะดังแรงกว่าถ้าปล่อยวัตต์มาเท่ากันอะดังแรงกว่าแต่ถ้าเราจะเพิ่มความดังอีกล่ะเร่งเสียงขึ้นอีกปุ๊บ
ครับ
ตัวเนี้ย มันไปได้ต่อไปได้ไกลเพราะมัน600 วัตต์แต่ตัวเนี้ยมันจะตายแล้วง่ายมัน
ครับ อ๋อ
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาไปบ้างไม่บ้างประมาณเนี้ย
ครับ
ทำให้มันใส่รวมกันไม่ได้ ถามว่าใส่รวมกันไหมใส่รวมกันได้ถ้าเราเปิดแบบฟังแบบชิลไม่เป็นไรแต่ถ้าเราฟังแบบเปิดแรงๆเปิดสุบัตินี่ไม่แนะนำให้ใส่รวมกันงั้นมีขาดมีอะไรทุกอย่างแน่
อ๋อ
ทีนี้เรื่องโอห์มอีกอย่างอันเนี้ย16 โอห์มนี่16 โอห์มเห็นไหม16 โอห์มอันนี้8 โอห์มเห็นไหมนี่โอห์มก็มีส่วนสำคัญมากนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราต่อรวมกันได้นะ เพราะว่า power เราทำงานที่โอห์มหลักๆเห็นไหมสมมุติว่าอันนี้8 โอห์ม8 โอห์มถ้าต่อ2ดอกเนี่ย มันได้4 โอห์มความดังเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเรา8 โอห์มไปขนาด10 โอห์ม16 โอห์มล่ะ โอห์มลำโพงก็โอ้โห7 8 9 โอห์มไม่มีดังมีแต่เบาลงเพราะว่า power ไม่สามารถปล่อยวัตต์ได้ประมาณนี้แหละโอห์มทีนี้
ครับ
มีคนถามว่าโครงปั๊มก็ลอยโครงปั๊ม12นิ้วนี่อยู่ไหน
แล้วโครงปั๊มกับโครงหล่อมันตรงต่างกันมั้ง <laughs> แล้วโครงปั๊มกับโครงหล่อมันต่างกันตรงไหนครับ
หนึ่งราคา สองน้ำเสียงความแข็งแรงมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงเห็นไหมแค่เราดูแค่นี้ ความแตกต่างก็ต่างกันแล้ว
ครับ
หนึ่งโครงเนี่ยโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างโครงหล่อก็แข็งแรงกว่าอยู่แล้วโครงปั๊มก็แข็งแรง <laughs> อันนี้โครงปั๊มความต่างก็ต่างอันนี้สองแตกต่างกันอีกคือแล้วแต่รุ่นนะสมมติว่าโครงหล่อเนี่ยเราสามารถใส่แม่เหล็กใหญ่ได้แต่โครงปั๊มขีดจำกัดคือต้องแม่เหล็กขนาดนั้นใส่เยอะไม่ได้
ครับ ทำไมครับ
เดี๋ยวนี่มันหักมันงอประมาณนี้
อ๋อ
แล้วใครถามว่าเอามันดังเหมือนกันไหมถ้าวอยกระดาษแม่เหล็กเหมือนกัน ยังไงก็ดังเหมือนกัน 100% กระดาษอันเดียวกันวอยเดียวกันแม่เหล็กอันเดียวกันดังเหมือนกัน
ครับ
100% แต่ถ้า โครงรุ่นอ่ะยังไงก็ดังเหมือนกันอย่างอันนี้โครงปั๊มเห็นไหมโครงปั๊มนี่400 วัตต์เห็นไหม400 วัตต์เองเนี่ย 400 วัตต์เนี่ยอันนี้450
ครับ
วัตต์อันนี้ก็ต้องดังแรงกว่าประสิทธิภาพเยอะกว่าอยู่แล้ว
ครับ
ทางด้านโครงปั๊มโครงหล่อนี่ก็ต่างกันตรงนี้สำหรับลำโพง แต่ข้อดีคือราคามันถูกย่อมเยาเหมาะสำหรับลูกค้าในที่ไม่ต้องการเปิดแรงฟังในบ้านแนะนำตัวนี้ก็จบแล้วเพราะราคามันหลักร้อยแต่พวกเนี้ย
ครับ
2,000 up นี่ 2,000 up นี่ไปใช้บนรถแห่ป่ะทีนี้ทั้งดอกเบสดอกเบสก็เหมือนกับดอกกลางเราไม่สามารถใส่ร่วมกันแบบมั่วได้ถามว่าใส่ได้ก็ใส่ได้ปกตินี่แหละก็เหมือนกันดอกที่วัตต์น้อยกว่า
อืม
มันก็จะขาดก่อนสุดก่อนเห็นไหมอย่างตัวเนี้ยแม่เหล็ก2ก้อนลองนี่วางข้างๆดิความต่างไหนเอาอย่างนี้วางข้างๆนี่เห็นไหมแม่เหล็ก2ก้อนกับเหล็กก้อนเดียว มันก็ต่างกันแล้วโครงสร้างเหมือนกันเห็นไหมอันนี้เป็นโครงปั๊มเวลาใช้งานมีการพังการมีปัญหาได้เวลากระแทกแรงเนี่ยโครงปั๊มอาจจะมีการทรุดการบิดได้เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันต่างกันตรงนี้
ครับ
อันนี้โครงหล่อโครงหล่อมันก็มีหลายแบบ นี่โครงหล่อเงี้ยตัวนี้ดอกทำแม่เหล็กก้อนเดียวเห็นไหมแม่เหล็กก้อนเดียวแม่เหล็กข้างในเขามีก้อนเดียวเนี่ยเป็นแม่เหล็กก้อนเดียวจะมี 2ก้อนอันนี้ก็
ครับ
ID แม่เหล็ก2ก้อนเนี่ยความแตกต่างกันอยู่ที่แม่เหล็กด้วยตรงเนี้ยสำคัญมาก
แล้วแม่เหล็กมันต่างกันยังไงครับที่มันมีอันหนากับอันบางครับ
แม่เหล็กมันก็หลายอย่างหนึ่งมีแม่เหล็กเกาแม่เหล็กมันเยอะมากขึ้นอย่างอันเนี้ยช่วงชักสั้นๆ อันนี้ช่วงชักยาวๆอันไหนเดียวกันอ่ะ
อ๋อ ช่วงชัก
ชักลงไปไวดังแรงกว่าแน่นอน
ครับ
แล้วก็เกาแม่เหล็กมันก็เยอะขึ้นด้วย เกาแม่เหล็กแม่เหล็กสองชั้นสนามแม่เหล็กมันจะเยอะขึ้นทำให้มีความดังมากขึ้นอีกแล้วก็ช่วยชดเชยความร้อนได้ดีกว่าแม่เหล็ก2ก้อนเนี่ยอย่างก้อนเดียวความร้อนก็อยู่ก้อนเดียวนี้2ก้อนเนี่ย
ครับ
ความร้อนก็จะชดเชยกันได้ดีแต่ราคาก็แตกต่างกันอย่างนี้ 2,600 อันนี้ก็ 3,200 อันนี้ 2,000 เห็นไหมราคาโคเรียมกันเลยก็คนละราคากันเลย
แล้วจะแนะนำลูกค้าให้เลือกซื้อแบบไหนดีครับ
ก็อยู่ที่งบลูกค้าถ้าเราอยากฟังในบ้านแบบคิดว่าไม่ออกงานฟังในบ้านเฉยๆตัวนี้ก็พอ
ครับ
แบบว่าคิดว่าไม่ออกงานนะครับแค่ฟังในบ้านไม่คิดว่าจะ ไปต่องานข้างหน้าแนะนำตัวนี้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการออกงานบ้านบ้างนี่แนะนำตัวนี้ดอกทำนี่ก็จะดีขึ้น ความดังก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ต่อมา ต้องการออกแบบรถแห่หรืองานคอนเสิร์ตแนะนำเป็น ID ตัวนี้ก็ดีมากขึ้น
ครับ
สำหรับลำโพงมีหลายแบบการเปิดก็หมายความว่านะ ถ้าเปิดต่อรวมกันคิดดูว่าเนี่ยจะขาดก่อนเนี่ยเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับทุกคนถามมาใช้ได้ แต่เวลาเปิดแรงอันนี้ไปก่อนอันนี้ยังเหลือวัตต์แบบเหลือๆอยู่กับเราประมาณนี้ทางด้านลำโพงถ้าลูกค้าต้องการอัพเกรดดอกครับควรอัพเป็นคู่อย่าอัพทีละดอกทีละดอกครับผมครับดอกที่วัตต์น้อยจะมีการสูญเสียก่อนแล้วก็จะขายมือสองไม่ได้ราคาด้วยนี่อีกหนึ่งจุดครับผมครับโอเคครับวันนี้ก็มีคนถามมาว่าลำโพงคนละยี่ห้อใส่กันได้ไหมก็จะประมาณนี้ครับหนึ่ง
ครับ อ๋อ
เรื่องวัตต์ลำโพงเห็นไหมครับเรื่องวัตต์ลำโพงถ้าวัตต์น้อยกว่ายังไงก็ต้องขาดก่อนวัตต์สูงกว่าอยู่แล้วครับผมครับสองเรื่องโอห์มครับควรให้โอห์มเท่ากันต่อด้วยกันครับจะดีครับได้วัตต์ power ที่เต็มที่ออกมาครับผมครับสามก็ทุกคนพวกโครงสร้างกันนี่โครงสร้างถ้ายิ่งแพงโครงสร้างยิ่งดีมากขึ้นและหนามากขึ้นครับแล้วก็ลำโพงแต่รุ่นเขาออกแบบมาไม่เหมือนกันครับเห็นไหมครับเนี่ยแต่รุ่นออกแบบมาไม่ว่าเป็นกลางเป็นเบสเป็นแหลมทุกอย่างออกแบบมาคนละแบบกันครับถึงแม้กราฟนี่จะมีมาให้อย่างนี้ครับนี่กราฟมีมาให้อย่างนี้ครับผมครับเห็นไหมลำโพงถึงจะยี่ห้ออะไรเห็นไหมครับจากอันนี้ BNC เนี่ยอันนี้ EV เห็นไหมกราฟมันก็ต่างกัน EV วัตต์มันน้อย จุดเด่นคือได้ mid high
ครับ
จุดเด่นอ่ะแต่ข้อเสียคือ mid low มันหาย
อืม
BNC วัตต์มันมาก mid low มันได้แต่ mid high มันหาย คือตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยมันออกแบบได้ยากทางด้านลำโพงของเราก็มีหลายแบบประมาณนี้อันนี้เราคุยกันแค่เนี่ยแค่นี้เองนะเรื่องลำโพงยังมีอีกเยอะกว่านี้
โอ้โห
ลูกค้าในที่สนใจก็สามารถถามมาใน inbox ได้เลยครับเราจะดึงตรงนั้นมาเพื่อทำเป็นความรู้ให้ทุกท่านครับผมเพื่อได้รับรู้ว่าเป็นยังไงยังไงครับเพื่อไม่ให้หลงทางง่ายๆครับไม่อยากให้ลูกค้าหลงทางครับถ้าหลงทางมาบอกเลยครับเสียกันเยอะท่านได้ก็เสียครับถ้ามาถูกทางโอ้โหแน่นอนครับไปต่อได้ทุกปีทุกปีโดยไม่เสียอะไรเลย
ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ